สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมังกรแม่ธาตุดินกับเรื่องราวของห้าคำถามนะคะ ถามมาต่อไปค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ที่คำถามแรก คู่ค่ะ ชาวมังกร คือใครไปเกี่ยวข้องกับใครค่ะ ตัวแทนของดาวเสาร์ค่ะ The World ดาวเสาร์เองหมุนรอบมา สามสิบ ปีต่อมา เสาร์ไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ มีการเงินก้อนโตเลยค่ะ กับแหล่งหลักทรัพย์อสังหา เกี่ยวข้องกับถ้าเป็นงานก็ งานทางด้านสุขภาพนะคะ เดินทางไกล มีมรดกสืบทอด มีการยกย้ายเปลี่ยนแปลง เช่งค่ะ ฤดูกาลผันผวนปรวนแปรเปลี่ยนแปลงไป มีรายได้ผลตอบแทนก้อนโตเลยนะคะ มังกรค่ะ ดาวเสาร์ อยู่ในเรือนการเงิน ยังใช้เวลาอีกหนึ่งปีครึ่งนะคะ ผลรายได้ตอบแทนเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นค่ะ เสาร์ค่ะ มังกรเองไปอยู่ในเรือนการเงิน อยู่ในเรือนราหูคู่มิตร ราหูนั้นก็ไปอยู่ในเรือนของเพื่อนการค้าการสังคม และอยู่ในเรือนพระหัตถ์ราชาโชค เกิดความมั่นคงของหลักแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ อันนี้ตัวแทนของ ดาวมฤตยู ความผันผวนปรวนแปรเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไรก็ได้ทำการลงทุน การงานอาชีพเปลี่ยนไปแล้ว เกี่ยวข้องกับ งานทางด้านสุขภาพดีมากเลยนะคะ มีผลตอบแทนการเงิน มีการเปลี่ยนแปลงการงานเพื่อผลการเงินรายได้ ด้วย สติปัญญาดี ความรู้ดี มันสมองดีค่ะ มีเทวดานางฟ้าคุ้มครอง พอใจและพอเพียงโอกาสได้ หมุนโลกใบใหม่ สร้างโลกใบใหม่ให้กับชีวิตนะคะ What What's up เกิดอะไรขึ้นไปเกี่ยวข้องกับอะไรค่ะ อันนี้ได้พบ ก็เป็นดวงของคนต่างถิ่นนะคะ คนต่างชาติ มีโอกาสได้พบกับเนื้อคู่เป็นคงคนต่างแดนค่ะ การเงินเศรษฐกิจดีค่ะ What What's up เกิดอะไรขึ้นไปเกี่ยวข้องกับอะไร อัศวินถือถ้วย ห้าถ้วย สี่ไม้มีโอกาสได้ ลงทุนธุรกิจเล็กๆของตนเองค่ะ มีประสบการณ์เก่าๆนะคะขยายผลการงานธุรกิจ ตั้งหลักได้ค่ะ กัมมะนะคะธุรกิจ ปุตตะนะ การลงทุนสิ่งใหม่ๆ ธุรกิจ ธุรกิจอสังหาดีค่ะ มีผลรายได้ตอบแทนการเงินมั่นคงค่ะ วัดสับเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวข้องกับอะไรกับธุรกิจนะคะ งานทางด้าน ความสวยความงามค่ะในวัยหนุ่มสาวค่ะ มีประสบการณ์นะคะลงตัวค่ะไม่รีบร้อนค่ะรักในสิ่งที่ทำ Where ที่ไหนนะคะ เป็นคนใจดีใจบุญสุนทานนะคะชอบทำบุญนะคะได้รับการสนับสนุนผลักดันช่วยเหลือจากเพื่อน มิตรสหายค่ะ การเงินนะคะที่ได้มาก็แบ่งให้การกุศลด้วยชอบเข้าวัดฟังธรรมนะคะเพิ่มบุญบารมีค่ะ ดาวเสาร์ชาวมังกรเองไปอยู่ในเรือนการเงินรายได้ผลตอบแทนที่ได้มา กิจกรรมกิจธุระนี้ก็ มีการแบ่งปัน ยิ่งเพิ่ม ให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะงาน ทางด้านสื่อวิทยุโทรทัศน์ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือกับเพื่อนมิตรสหายนะคะเพื่อนการค้าในวงสังคมค่ะ ได้รับแรงกระตุ้นให้ผ่านพ้น อุปสรรค เว้นเมื่อไหร่นะคะเมื่อไหร่ เมื่อไรจะได้พบกับความสำเร็จนะความมั่นคง นะเริ่มต้นได้แล้วค่ะพระหัตถราชาโชคค่ะอยู่ในเรือนดาวอังคาร คู่อุปถัมภ์ค่ะได้ลาภจากทางไกลค่ะเมื่อไหร่ ก็ รหัสราชาโชคบุญเก่านะคะชอบจาริกแสวงบุญไปหลายถิ่นที่เชื่อมั่น ในตนว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยประสบการณ์ การโยกย้ายถิ่นฐานไปอีกถิ่นที่หนึ่งหรือการเดินทางท่องเที่ยวได้พบกับสิ่งใหม่ๆนะคะได้รับผิดชอบชีวิตรุกไปข้างหน้านะคะรับผิดชอบด้วยความมุ่งมั่นเข้มแข็งค่ะ ตนเองค่ะไปเกี่ยวข้องกับการเงินรายได้งานทางด้านสุขภาพงานต่างประเทศงานการเดินทางไกลนะคะได้พบกับการลงทุนเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมาย งานวิทยากรสมัยใหม่งานศิลปินได้ทำงานศิลปะกิจกรรมนี้ได้ร่วมกันกับเพื่อนการค้า เพื่อนฝูงนะคะ มีอุปสรรคปัญหาแข่งขันแล้วได้รับชัยชนะเป็นขาลุยค่ะโอกาสได้รับการสนับสนุน จากผู้คนต่างถิ่นมากมายค่ะ คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ Why ทำไม อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นอ่าก็มาจากรับผิดชอบ ทำให้ชีวิตร่ำรวยกัดไม่ปล่อยนะคะ อ่า เป็นขารุกไปข้างหน้ากัดไม่ปล่อยกับสิ่งที่ทำการเริ่มต้นใหม่นี้ได้รับผิดชอบมีความสุขสนุกสนานสนานร่าเริงแจ่มใสนะคะชีวิตที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ ตั้งหลักได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ มีโอกาสการเงินก้อนโตนะคะ เสาในเรือนการเงินในเรือนราหู พบกับการลงทุนเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆมีกิจธุระใหม่ๆได้เริ่มต้นสนุกสนานค่ะได้ทำการค้า กับผู้คนมากมายมีพลัง สู้สุดใจขาดดิ้นค่ะ เป็นเลือดนักสู้ค่ะ ด้วย พลังและ สติปัญญา มันสมองค่ะมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยผู้คน อีกฝ่ายมาร่วม งาน โชคดีค่ะ